ฟังคุณวีระเครียดๆแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาดูคิดรอบทิศกับคุณรสรินชนะมิตร เช่นเคยนะคะว่าเรามีอาชีพที่โตสวนกระแสแล้วก็ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำมาฝาก เป็นอาชีพอะไรไปติดตามจากเธอค่ะ
อาชีพที่ว่านั่นก็คืออาชีพตบนมตบหน้านั่นเองนะคะคุณผู้ชม เชื่อไหมคะว่าเจ้าของร้านบอกว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้โตสวนกระแสถึงขนาดว่าหกโมงปุ๊บต้องปิดร้านปั๊บเลยใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งเขมมิกาเจ้าของร้านค่ะคุณผู้ชมไหนๆมาทั้งที ขอตบหน้าดูซิว่าตัวเองจะสวยขึ้นไหม
โอ้โห เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะน้อง
พี่กุ้งลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะตอนนี้ลูกค้ามาเยอะไหมเศรษฐกิจแบบนี้
ลูกค้ามาเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเครียดค่ะ พอเครียดปุ๊บตีนกาก็เริ่มมา
ค่ะ
หนวดแมวก็ถามหา
ค่ะ
ใช่ไหมเครียด แล้วก็เราย่นหน้าผากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อืม
คิ้วนี่จะผูกกันเป็นโบอยู่แล้วค่ะ
ค่ะในขณะที่ธุรกิจอื่นนี้บอกว่าได้รับผลกระทบเศรษฐกิจแต่ธุรกิจเราไม่เหรอคะพี่กุ้ง
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อโตโตกว่าเมื่อก่อนเยอะไหมคะ
มากค่ะ ก็เท่าตัวเลย ยิ่งเศรษฐกิจยิ่งแบบว่า แบบชะลอมากเท่าไหร่พี่กุ้งจะพุ่งมากเท่านั้น
เพราะ
เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันไม่มีคนทำและพี่เป็นต้นตำรับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วการที่พี่เป็นต้นตำรับเนี่ย มันเป็นเอ่อความความงามที่อยู่บนพื้นฐานความจริง
อา
ทำได้หรือไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งคุ้มค่าเงินที่เขาเสีย
เพราะว่ามันไม่ใช่คือการศัลยกรรมถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดนะคะว่าอาชีพนี้มันจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น และไม่คิดว่าอาชีพนี้จะดังนะคะ แต่ว่าจากการสอบถามหรือจากการที่จะมาทำแล้วก็ด้วยราคาด้วยเม็ดเงิน เราถึงจะ ไม่ได้กระทบเลยนะแล้วค่ะ
โอ้โฮเห็นไหมคะคุณผู้ชมอย่างงี้เขาเรียกว่าสวยเลือกได้ใช่ไหมพี่กุ้ง
สวยเลือกได้ค่ะ เลือกที่ว่าจะเอาเงิน หรือไม่เอา
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้ของพี่กุ้งอ่ะเงินไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ค่ะอยากได้ชื่อเสียง
อ๋อ
อยากจะแบบอยากได้ชื่อเสียง อยากให้ต่างชาติรู้จัก อยากให้เขารู้ว่าเนี่ยภูมิปัญญาไทยเนี่ยแค่สองมือเนี่ยที่สร้างความงาม เพราะว่าถ้าต่างชาติรู้จักปุ๊บเศรษฐกิจเข้ามาทันทีค่ะเงินญี่ปุ่นเงินอะไร อยากได้ตรงนั้นมากกว่า
อืม
ค่ะ
อ๋อเห็นไหมคะคุณผู้ชมมองการไกลด้วยสองมือของคนไทย
ใช่ค่ะ
สามารถทำให้ทำรายได้ได้ดีด้วย
ค่ะนำเงินเข้าประเทศไงฮะภูมิปัญญา
อืมอันนี้นี่พี่กุ้งก็เรียนจากคนไทยใช่ไหมคะ
เรียนจากยายเลยค่ะ
อืม
การตบหน้านี้พัฒนามาจากการตบนม เพราะนมเหี่ยวย่นยังตึงละค่ะ แล้วน่าจะเหลืออะไรล่ะคะ สุดยอด
อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอาชีพตบนมตบหน้าก็ยังถือว่าโตสวนกระแสเศรษฐกิจในขณะนี้นะคะก็เพราะว่าอาชีพนี้ยังมีน้อยอยู่ในขณะนี้นั่นเอง
แทบจะไม่มีเลยค่ะ
แทบจะไม่มีเลยแหละค่ะเขาบอกว่าหายากยิ่งกว่าเพชรยิ่งกว่าทองอีก
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะขอบคุณมากค่ะและที่สำคัญด้วยหนึ่งสมองสองมือของภูมิปัญญาไทยนี่แหละค่ะที่ทำให้ธุรกิจนี้โตสวนกระแสไปได้คุณชมพูนุชคะ
ถึงว่าสิคะช่วงนี้คุณรสรินสวยขึ้น เพราะว่าไปคุยกับเจ้าของธุรกิจตบหน้านี่เองสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะ ถ้าหากว่าจะไปธุรกิจตบข้างบนหรือว่าตบข้างล่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แต่ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า ผู้ที่จะเข้าสู่ธุรกิจนี้ควรที่จะศึกษาแล้วก็มีความชำนาญ เพราะว่าถ้าหากว่าทำแรงไปอาจจะเข้าขั้นทำร้ายร่างกายก็ได้นะคะ